ถามสิภาษาอังกฤษ
ไม่เอา แต่ก่อนแม่แต่ก่อนแม่ไป ถึงมันเกิดนะลุงแม่เข้าไปอยู่กับเขาเลยอ่ะ แต่กับไทยหูบอ่ะน่าหัวเนาะ ร้านร้านร้านนั้นนะเขาจะเอาเขาจะมาผูก ผูกเอ่อชุดอะไรนะผ้ากันเปื้อนให้เราหมดเลย หนุ่มอ่ะหนุ่มมาผูก
คนละร้อยอ่ะคนละร้อยกว่าเหรียญอ่ะ
แล้วแต่งตัวแล้วพี่ก็เข้าไปอยู่กับเขาแล้ว
โลกเขาทำ ไฟไหม้ฮะ
ฮะ
อันนี้อย่างโลละเจ็ด
เอาเกินด้วยเอาอันนี้ไหม
ต่อ
อันนี้ด่าเราแล้ว
ตรงเออซุ่มหน้าไหม
ฮะ
ซุ่มหน้าไหม
ไม่ต้องซูม
อ่ะ
ภาษาอังกฤษก่อน ภาษาอังกฤษก่อน
เออ
ถามแบบภาษาอังกฤษก่อน
น่าสวยจริง
Pardon,
โอ้
อาซาฮิ
ไป
โคตรกี่รอบผม
อ่ะรวยรวยรวย
เบาโปสโปร
ปลารส
โอ้เบียร์
Ja. Kijk, ze doen du halt so en daarna gaat gelijk
โอ้โห ดูหน้าเลย
ป้าขายเบียร์ญี่ปุ่นนะป้า
น่ารักจะตาย
ตลก
โอ้โห
แต่เบียร์ญี่ปุ่น
หล่อเชียร์
ไม่ตลกหรอกลูกหล่อจ้ะ
จะไปทำจมูกเหรอแฟรงค์
ไม่ต้องไปทำหรอกลูกเดี๋ยวมันก็โอเคขึ้น
ทำ รับแล้ว
รอให้เรารอให้เรา
แฟรงค์ แต่อย่างเงี้ยดีแล้วโหงวเฮ้งดีเพราะว่าเนื้อ
ไม่ไม่
เจแปนเบียร์
จมูกมันเยอะดี
ไม่ไม่ไม่ใช่ รอให้แฟรงค์สิบแปดรอให้แฟรงค์ยี่สิบห้าสามสิบแล้วค่อยไปดูอีกทีว่ามันจะ
มันมีอะไร
เบียร์ญี่ปุ่น
เปลี่ยนแปลงไหม
แล้วมันใส่แว่นตกทุกทีอ่ะมัน
จะไปทำทำแล้วก็ห้ามใส่แว่นนะ
มันก็ตกทุกทีใช่ไหมเนี่ย
ทำแล้วก็ห้ามใส่แว่นนะ
มันใส่แว่นได้ซิลิโคนแข็ง ซิลิโคนแข็งใส่ได้
ทะเลาะกับใครไม่ได้แล้วนะทีเนี้ย
ไปนะ
ทะเลาะกับใครไม่ได้แล้วก็ตบที่จะหลุดเลย
มันสูงนะถ้าเกิด
เตะ เตะมวยก็ไม่ได้ละ
แฟรงค์จะไปทำที่ไหน
ยันฮี
เมื่อไรมีไฟไหม้
เมโกะ
ยัน
อ่ะ
อย่าทำยันฮี
อีกแล้วโอ้ย
เมื่อไหร่ไม่รู้
เมโกะอย่างนี้เลยเมโกะคลินิกสำหรับจมูกหมอมานักอะ
เมโกะอะไร เหรอเจวดอะไรเขาก็ทำยันฮีหมด
เมโกะต้องทำเมโกะ ฮะ